ชีวิตคำหล้าเกิดมามีกรรมโดนเขากระทำเหยียบย่ำซ้ำมา ทีมพลังบวกฉุดมือขึ้นมา เฮ็ดให้คำหล้ามีกำลังใจ FC ฝั่งไทยเมืองนอกเมืองนา กอดใจ ให้ลากอดให้หลายหลาย อย่าลืมเด้อจ้า FC หญิงชาย กอดให้หลายหลาย กอดใจให้ลาแน่กอดใจให้ลาแน่ กอดใจให้ลาแน่เด้อ <laughs> แล้วสมบัติดีพี่น้อง FC ไทยบ้านท่ายมทุกทุกคนเด้อพี่น้องบ่ว่าที่เป็นพี่น้องทางฝั่งซ้าย พี่น้องฝั่งขวา หรือว่าที่เป็นพี่น้อง FC ทางต่างประเทศก็ดีเนาะพี่น้องพ้อกันอย่างเดียวพี่น้องเนาะก็ขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ที่พี่น้อง บ่ถิ่มบ่ป๋าพี่น้องเนาะไทบ้านท่ายมก็ขอบคุณพี่น้องบ่มีหยังหรอกพี่น้องขอบคุณจากใจพี่น้องเนาะ หลังจาก มรสุมชีวิตน้องคำหล้าเพิ่นผ่านไปพี่น้องเนาะโอ้ยช่วงนี้พี่น้องไอ้ช่วงนี้ <laughs> มีแต่สิ่งดีๆเนาะพี่น้องเนาะ ลังไหลเข้าไปพี่น้องเฮ้ยมีแต่สิ่งดีๆลังไหลเข้ามาในชีวิตน้องพี่น้องนะ บ่ว่าที่เป็นท้องบ่ว่าที่เป็นบ้าน <laughs> เอ้ย เข้ามาเหนือความคาดหมายพี่น้องนะ สิ่งดีๆนะเข้ามาในชีวิตน้องเขาตอนในช่วงนี้พี่น้องเหนือความคาดหมาย ว่าจนหลายๆคนต้องร้องว้าวแล้วแม่นบ่พี่น้อง <laughs> เอ้ยแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเพิ่นบ่ร้องว้าวคือเฮาเด้พี่น้องเพิ่นร้องว้ายกันเลยเด้ <laughs> ไอ้มันบ่เป็นเรื่องจริง รับบ่ได้เรื่องทิพย์ <laughs> เอาแล้ว <laughs> เอาแล้วพี่น้องนะเริ่มร้อนแล้วร้อนแล้วร้อนแล้ว พวกนั้น <laughs> รับบ่ได้พี่น้องรับบ่ได้นะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้อยู่ในโลกความจริง <laughs> เพิ่นสิบ่เสียพี่น้องเพิ่นสิบ่ยอมเสียเลยนะ หาว่าเป็นเรื่องทิพย์เรื่องเทิบไปทางคนก็ได้เนาะ โอ้ย ติดนิสัยพี่น้อง <laughs> ติดนิสัย ติดนิสัยตัวผู้อื่นจนเจ้าของหลอนพี่น้อง <laughs> ตัวผู้อื่นจนเจ้าของหลอนโอ้ย เขาเจ้าสิคิดแบบใดคิดว่าในโลกนี้ถือว่าเป็นเรื่องจริงหรือบ่ไงจังไดเหรอเนาะ ตัวผู้อื่นพี่น้องตัวผู้อื่นทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อเขามันเลยเข้าได้สมองเจ้าของ มันเลยคิดว่าสิ่งที่เจ้าของเว้าไปน่ะที่เจ้าตัวหมู่นั่นละ เลยเฮ็ดให้เจ้าของเชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริงบัดนี้พี่น้อง <laughs> มันเลยหลอนบัดนี้หลอนเจ้าของ <laughs> โอ้ยหลอนหลอนหลอน นะ บอกแล้วบอกแล้วนะ ว่ามันสิหลอน <laughs> อุ้ย เอา <laughs> มันก็เป็นกรรมของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ บ่เป็นกรรมของหมู่เฮาดอกพี่น้องเนาะ ทั้งทีมงานพลังบวกหมู่เฮาเนี่ยเฮ้ยบ่มีจังซั่นเนาะพี่น้อง <laughs> มีแต่แสดงความยินดีปรีดากับน้องเขา ดีใจนำน้อง เพราะว่า ในช่วงระยะหนึ่งนะ ช่วงที่ระยะเป็ดน้อยเพิ่นได้รับบาดเจ็บมาเนาะ <laughs> พ่อแม่แม่ FC พลังบวกเพิ่นก็มาซอยกันท่ายา ให้ยาไขยารักษายาใจ ซึ่งตอนนี้ก็น้องขึ้นไปยืนอยู่ในจุดที่ ปลอดภัยแล้วพี่น้องถือว่าปลอดภัยที่สุดแล้วล่ะนะระดับหนึ่งแล้วล่ะพี่น้องนะยืนได้แบบสง่าแน่แล้วคือว่าสง่าเลยล่ะพี่น้องนะ ในฐานะที่พวกเขาเป็น FC น้องเขาก็ดีใจนะพี่น้องเนาะดีใจดีใจเมื่อเว้าเสียก็ดีใจเนาะ ที่น้องรอดพ้นมาได้นะ ก็ ถือว่าน้องเข้มแข็งขึ้นมาพอสมควรพี่น้องเข้มแข็งขึ้นมาหลายนะ เข้มแข็งขึ้นมาหลาย ถือว่าเข้มแข็งขึ้นมาหลายคือได้ยินข่าวว่าน้องไปถาผู้ใดมื้อนี้มาบ่ล่ะ <laughs> เอ๊ะหรือจังใด เอา ก็ ทีมงานพลังบวกก็เป็นกำลังใจให้เด้อน้องหลาเอ้ยสู้ไปเนาะก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนั่นละพี่น้องเนาะ ที่กำลัง ประสบปัญหาพี่น้องเนาะ ทางเฮาก็บ่อยากไปหาซ้ำเติมผู้ใดดอกนะมันบ่เป็นเรื่องดีพี่น้องเนาะการซ้ำเติมกัน บ่คือการให้กำลังใจกันพี่น้องเนาะให้กำลังใจกันนี่ก็ มันจะได้เกิดประโยชน์พี่น้องมันบ่เป็นหยังมันจะได้เกิดประโยชน์มันจะเกิดประโยชน์กันทางไหนหลายๆคนแม่นบ่ ตอนนี้ คำหล้าเป็ดน้อยเฮาก็ถือว่าเพิ่น ขึ้นไปยืนอยู่ในกะมันคนตกน้ำพี่น้องก็ขึ้นไปยืนอยู่ในฝั่งแบบปลอดภัยแล้วเนาะเฮาก็มาเหลียวเบิ่งพี่น้อง เบิ่งในกลุ่มพลังบวกมาเฮาพี่น้องลูกๆหลานผู้ใดเฮาผู้ใดเพิ่นมีพรสวรรค์พี่น้อง ผู้ใดมีพรสวรรค์พี่น้องเฮามาขัดมาเก่าพี่น้องมาขัดมาเก่าซอยกันเพื่อจะเอาไปเสริมทัพ เสริมทัพกับคำหล้านะ สิปล่อยคำหล้าอยู่แบบโดดเดี่ยวบ่ได้เขาต้องมีทัพตัว ทัพคนซ้ายคนขวามาแต่ตัว เขาเอิ้นนี่หยังล่ะเขาเอิ้น นี่หยังพี่น้อง กองทัพแหมมันจังสิได้ใหญ่เนาะมันจังสิได้ขยาย มันสิได้ขยายออกขยายออกขยายออกพี่น้อง ก็คือบ้านคือเมืองนั่นล่ะพี่น้องที่แรกขึ้นกับน้อยๆท่านละเดี๋ยวก็ค่อยขยายขยายขยายนะ ก็ คือได้ยินข่าวจังไดพี่น้องหรือจังไดว่า น้องคำหล้าเพิ่นสิมาขึ้นวงอยู่ไสมีบ่หรือจังได <laughs> แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเป้าหมายของนักร้อง หมอร้องหมอลำทุกๆคนนั่นแหละพี่น้องเป้าหมายก็คือจังมีเวทีขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ มันจังสิได้สง่าแม่นบ่พี่น้อง นั่นเป็นเป้าหมายสูงสุดของหมอร้องหมอลำหรือว่านักร้องทุกคนนั่นแหละพี่น้อง แต่ว่าถ้าเฮายังบ่ทันได้มีเวทีขึ้นมันก็บ่เป็นหยังพี่น้องนะอยู่ในกลุ่มพ่อแม่เฮานี่ก็ มันก็อบอุ่นไปในระดับหนึ่งคือกันเนาะแต่ว่าถ้าความเป็นจริงเฮาก็อยากให้น้องมีเวทีนั่นละนะ ก็เป็นไปได้เนาะพี่น้องแม่นบ่ อันนั้นปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตเนาะพี่น้องเนาะให้ปล่อยเป็นเรื่องของอนาคตเนาะ ส่วนพวกเฮาก็ มีแต่คอยเชียร์แม่นบ่พี่น้องคอยเชียร์คอยสนับสนุน มื้อใดพี่น้องกอใจให้หลานแน่น่ะใกล้มาแล้วเด้ใกล้มาแล้วเด้ <laughs> ใกล้มาแล้วใกล้มาแล้ว ตัวนี้ก็ สยบไปได้ระดับหนึ่งแล้วล่ะพี่น้องนะแต่กี้ก็ว่าเป็นเพลงทิพย์แม่นบ่ล่ะ ต่อมาก็มาว่าบ้านทิพย์ บ้านทิพย์จังไหนวันที่25 26นี่เขาจะลงเสาเข็มบ่แห้งหรอก <laughs> เอาแล้วบัดนี้หมดอีกแล้วเนี่ยหมดประเด็นหนึงแล้ว แม่ทิพย์เพลงทิพย์บ้านทิพย์ มิดบาดนี้ <laughs> มิดจีรีพี่น้องมิดจีรี นั่นแล้ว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 เบ้าวิ่งยังออกมาบ่มีข้อมูลเห็นบ่ <laughs> เดี๋ยวนี้มิดเดี๋ยวนะ แต่ว่าเขาเจ้าก็ลื่นไหลคือเขาละลื่นไหลแถหาเรื่องไหมหาเรื่องไหมจนได้ บ่ต้องห่วงดอกคุ้มหมู่นี่ <laughs> บ่ต้องห่วงเขาเจ้ามีพรสวรรค์ด้านนี้พี่น้อง เขาเจ้ามีพรสวรรค์ด้านนี้ ที่พยายามแถหาเจาะหา เบ้าเรื่องไหมบ่ได้พูนบาทนี่ <laughs> ตั้งแต่สมัยเป็นน้อยๆผลมาบาทนี่ <laughs> โอ้ยเงือดไหลแล้วพี่น้องเนาะ เงือดไหลเงือดไหลเงือดไหล เป็นอย่างยังบ่พากันอยู่ในโลกความเป็นจริงนะ เนาะ เอ้ยอยู่ในโลกความฝันไปสุดนั่นแหมอยู่ในโลกความฝันอยู่ในโลกจินตนาการไหมจินตนาการเอาเอง ปั้นเอาเอง ตัวเจ้าของเอง <laughs> โอ้ยมันเป็นตัวเจ้าของ ตัวฮอด FC ซุ่มน้ำกันนั่นละ พากันหลอนบาดนี่พากันหลอน <laughs> เอาละคนอะไรสดอยู่ดีๆโดดเขาที่เฮียนพุ่น <laughs> ได้ยินเสียงรถแล่นอยู่หนทาง <laughs> หลอน <laughs> ว่าเขาจะไม่แจกซ่องขาว <laughs> โอ้ย เฮ็ดหยังไงนั่นได้อาวเอ้ย <laughs> เป็นตัวอย่างว่าเล็กๆน้อยๆนะเห็นมาก็ได้เนาะ <laughs> เว้าเรื่องหัวได้ย่อมซีเทียหรอกก็ยัง <laughs> ว่าเป็นตัวอย่างดีๆให้เด็กๆน้อยๆเขาเนี่ยเฮ้ย ปานนั้นละว่าเฮ้ยเนาะ เอา <laughs> มันก็จักสิว่าจังไดเนาะพี่น้องเนาะครับ มันเป็นชีวิตของเพิ่นพี่น้องเฮาก็ไป ชี้แนะแนวทางเพิ่นบ่ได้ดอกพี่น้อง เฮาชี้ทางดีเพิ่นด่าเฮาซ้ำหมดเด้ <laughs> มึงจะมาหวังดีหยังกับกูหุ่นบ่ได้ <laughs> ยากบ่เฮาอีกแล้วเป็นบ่พี่น้อง ปล่อยพี่น้องปล่อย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 ไปปล่อยไปปล่อยไปเนาะ ถ้าผู้ใดเพิ่น เพิ่นมีหยังล่ะพี่น้อง เพิ่นมีพลังบวกแบบเดียวกับหมู่เฮาน่ะพี่น้องนะก็จังเขามาหากันได้พี่น้องแม่นบ่ล่ะ คันส่วนพวกเฮาคันรู้จักว่าฉี่แล้วก็อย่าไปใกล้ตัวเนาะพี่น้องมันเหม็นเนาะเฮาจะไปใกล้หยัง <laughs> โอ้ยย่างนี้ไกลพุ่นพี่น้อง แม่นเฮาบ่เหยียบมันก็เหม็นเด้ฉี่ <laughs> โอ้ยอย่าไปใกล้แล้วพี่น้องเด้อมันเหม็นอย่าไปใกล้มันเหม็น หมดมาฟังอย่างนี้ก็ค้อนฟาดใส่ <laughs> แล่นอยู่เราบัดนี้เมาเนาะ อย่าไปมั่วมันโดน <laughs> มั่วมันโดนบ่ได้ของหมู่นั่น นี่เดี๋ยวเสียสุขภาพจิต เดี๋ยวเสียสุขภาพจิตพี่น้องอู้ยจิตตกต่ำแม่นบ่ล่ะ เบิ่งคันมาเปียงยาพารามาเฮาซ้ำต้องกินแก้ปวดหัว <laughs> มาเบิ่งไทบ้านท่ายมเพียพี่น้องมา <laughs> ไทบ้านท่ายมก็บ่มีสาระเนี่ยหาหยังดอกพี่น้องบางมื้อก็มีบางมื้อก็มีพี่น้องเนาะ <laughs> อย่ามาหาสาระจากซ่องไทบ้านท่ายมพี่น้องมันบ่ค่อยมีดอกเพราะว่าซ่องผมเป็นซ่องขี้เดา <laughs> แต่สิ่งที่ไทบ้านท่ายมมีเด้อพี่น้องเด้อ ก็คืออยากให้พี่น้องผู้ใดที่ผ่านเข้ามาในซ่องของไทบ้านท่ายมน่ะ อยากให้พี่น้องเขามาเบิ่งแล้ว อยากให้พี่น้องแชร์อยากให้พี่น้องมีรอยยิ้มเท่านั้นแหละพี่น้อง <laughs> อยากให้มีรอยยิ้มอยากยินเสียงหัวเราะนะ บ่อยากได้บ่หวังหลายกว่านั้นพี่น้องอยากหวังแค่ว่ามาเบิ่งคลิปแล้วก็ให้พี่น้องมีความสุข อยากให้มีรอยยิ้มนะที่แม่พี่น้องบ่เบิ่งแล้วไปเครียดเด้อ บ่เบิ่งแล้วกลับไปผิดกันกับไทเฮียน <laughs> เฮ้ยมันก็บ่ได้เรื่องน้องแม่นบ่ มันบ่แม่นสร้างความสุขตัวนั้นแม่นบ่พี่น้องสร้างความทุกข์ให้กันตัวนั้น <laughs> แม่นบ่พี่น้อง อย่าไปรับเอาเด้อพี่น้องอย่าไปรับเอาเด้อแบบนั้นเด้อมันเป็นไพ่ <laughs> มันเป็นไพ่ด้านเบียด้านสมองเขาไปเด้อ อย่าไปรับเอาเนาะ <laughs> เอาล่ะพี่น้องเนาะเอาล่ะเนาะมากันพ่อหายคิดถึงพี่น้องกันมากันคิดฮอดพี่น้อง <laughs> บอกมากับพ่อสมควรน่ะล่ะพี่น้องเนาะสุดท้ายนี่ก็ ฝากกันเด้อพี่น้องเด้อฝากเข้าไปกดติดตามให้บ้านท่ายมน้ำแน่พี่น้องเนาะ กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์สับข่าสับตะไคร้พี่น้องสับข่าสับตะไคร้ใบมะกรูดหัวหอมพี่น้อง <laughs> โผมันลงพี่น้องโผมันลงมักแนวใดก็โผลงพี่น้องเนาะ สุดท้ายนี่ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญในพี่น้องเด้อ ขอให้เงินไหลกองทองไหลมาเด้อพี่น้องเด้อเงินไหลกองทองไหลมาเอาอย่าใส่เจ็บอย่าใส่จนเด้อพี่น้องเด้ออย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องเด้อ เอาสำบายดีพี่น้องสำบายดีสวัสดีครับเอาจังให้พ่อกันไหมพี่น้องจังให้พ่อกันไหม